สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการนิมิตพิศวง เรื่องราวที่ข้าพเจ้าจะเล่านี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ข้าพเจ้าไม่มีเจตนาที่จะซ้ำเติมผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่อง เผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทาน ให้ทุกท่านได้รับฟังกันค่ะ กรรมที่ได้กระทำไว้ไม่มีใครที่จะหลีกเลี่ยงได้ จะตอบสนองช้าหรือเร็ว อยู่ที่ผู้กระทำว่าจะมีบุญเก่าอยู่มากน้อยเพียงใดถ้าบุญน้อย กรรมที่กระทำในชาตินี้ก็จะตอบสนองเร็วกว่าที่คิดไว้ แต่ถ้ามีบุญเก่ามากก็อาจจะช้าหน่อย เรื่องของผมที่จะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดกับครอบครัวของผมเอง เป็นการปรามที่จะทำบาปกรรมต่อไปในอนาคต เพื่อจะได้ระมัดระวังไม่กระทำอีก ผมแต่งงานเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และได้ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ อาศัยอยู่บ้านญาติทางคุณแม่ พออยู่ได้ประมาณปีกว่า ภรรยาของผมก็ตั้งท้องแรก ผมก็ได้พยายามทำบุญอยู่ตลอด และได้พาภรรยาไปไหว้พระยืนที่วัดอินทรวิหาร เขตบางขุนพรหม เพื่อขอพรให้ลูกออกมามีอาการครบ สามสิบสอง ประการ ตามที่พ่อแม่ทุกคนได้ปรารถนาไว้ มีอยู่วันหนึ่งที่ผมได้สร้างกรรมชั่ว น้าชายคนโตของบ้านอยากจะกินแกงตะภาพน้ำ ผมก็ขออาสาไปหาซื้อตะภาพน้ำมาแกง โดยไปที่ตลาดนนทบุรี พอไปถึง ผมก็ไปยังร้านที่ขายตะภาพน้ำทันที คนขายถามว่าจะเอาตัวไหน พอผมชี้บอก คนขายก็เอามีดฟันหัวฉับทันที พอเลือดตะภาพน้ำออกหมด เขาก็หยิบใส่ถุง ผมก็นำกลับบ้านไปประกอบอาหารให้น้าผมได้กินสมความอยากทันที และมีการตั้งวงเล่าเป็นของธรรมดา หลังจากนั้นอีกประมาณ แปด เดือน ภรรยาของผมก็คลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง แต่ปรากฏว่ากะโหลกศีรษะด้านข้างยุบ ไม่สามารถจะออกจากโรงพยาบาลได้ เมื่อหมอได้เอ็กซเรย์แล้ว ปรากฏว่าตรงที่ยุบไปทับเส้นประสาทจำเป็น จะต้องผ่าตัดเป็นการด่วน เพราะถ้าปล่อยไว้สมองเด็กจะเสื่อม หมอก็เรียกผมไปเซ็นชื่อเพื่อให้ความยินยอมในการผ่าตัด ผมไม่มีทางเลือกจึงยอมให้หมอผ่าตัด เมื่อลูกอายุได้สามปี แผลจากการผ่าตัดนั้น แม้หมอจะมีฝีมือเยี่ยม แต่ก็ยังเห็นรอยผ่าตัด เหมือนกับตะภาพน้ำที่ผมนำมาแกงตอนที่คนขายฟันหัวของมัน รอยแผลเหมือนกันราวกับแกะ ตอนนี้ลูกสาวผมอายุได้สิบสามปี รอยแผลเป็นยิ่งเด่นชัดขึ้น เมื่อแหวกผมออกจะเห็นรอยชัด เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ถ้าไม่เชื่อสามารถขอติดต่อดูแผลเป็นได้เลย เมื่อลูกผมต้องผ่าตัด ก็นึกถึงตะภาพตัวนั้นทันที ผมทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ นี่ยังดีที่ลูกไม่พิการทางสมอง ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องรับกรรมมากกว่านี้ อีกเรื่องหนึ่ง สมัยเมื่อเป็นเด็กอยู่บ้านนอก ผมก็ซุกซนไปตามประสาเด็ก วันๆก็ถือหนังสติ๊กไปยิงนก วันหนึ่งผมไปพบรังนกนางกวัก กำลังมีลูกอ่อน ลูกของมันเหมือนลูกไก่ตัวเล็กๆ ร้องเหมือนลูกไก่ แม่นกกำลังกกลูกของมันอยู่ในรัง ผมก็ย่องไปหาทางที่จะยิงแม่นก เมื่อได้ช่อง ผมก็จัดการด้วยหนังสติ๊กทีเดียว แม่นกตายทันที ในขณะนั้น แม่นกถูกยิง ลูกของมันก็ร้องและว่ายน้ำหนีกันใหญ่ ผมก็ยิ่งสนุก ได้แม่นกมาทำเป็นอาหาร แต่ไม่นึกสงสารลูกมันเลย ที่ว่ายน้ำหนีไป เหมือนกับแพแตกจากลูกบวบ พรรคพวกผมชมว่ามือแน่มาก แต่เชื่อไหม กรรมนั้นตามทันผมในชาตินี้ แต่ยังช้ากว่าเรื่องดังกล่าวที่ข้างต้นได้เล่าไว้ ตั้งแต่ผมแต่งงานก็ไม่ค่อยได้อยู่กับลูกและภรรยานานเกินสิบวันสักที จนลูกผมอายุเข้าสิบสามปี แต่ผมยังต้องทำงานเร่ร่อน ย้ายไปตามจังหวัดต่างๆ ตามที่งานของผมเกี่ยวข้องอยู่ตลอดเวลา ไม่เคยมีความสุขในชีวิตครอบครัวอย่างครอบครัวอื่นที่เขาพึงมี และวาระสุดท้ายของครอบครัวของผมก็มาถึง เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ครอบครัวของผมอับปางลง ภรรยาผมได้ขอหย่า เนื่องจากไม่มีความอบอุ่นทางครอบครัว ผมก็จ้องจำยอม เพราะเป็นจริงอย่างที่เธอว่า ถึงแม้จะมีทุกอย่างให้พร้อม เธอก็ยังต้องการจะจากไป ผมก็เลยจนปัญญา ต้องปล่อยเธอไปพร้อมกับลูกสาวอีกคน ตอนนี้ผมเลยต้องอยู่ตัวคนเดียว ทำทุกอย่างคนเดียวตลอด ในเรื่องเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ผมมานึกถึงนกนางกวักที่ผมได้ฆ่าตาย แล้วลูกๆของมันจะเป็นอย่างไรเมื่อขาดแม่ คงจะต้องเป็นอาหารอันโอชะของพวกตะกรวดอย่างแน่นอน นี่ยังดีว่าคุณแม่ของผมเป็นคนใจบุญ ตอนผมยังเด็ก แม่จะต้องตื่นแต่เช้า แล้วหุงข้าวให้ผมไปใส่บาตร ก่อนที่จะไปโรงเรียนทุกวัน และในวันพระก็บังคับให้ผมนำข้าวและกับข้าวไปทำบุญตักบาตรที่วัดเป็นประจำทุกวันพระ เหมือนแม่จะรู้ว่าเอ็งมันบาปหนา ต้องหมั่นทำบุญ นี่ยังดีว่าพอจะมีบุญเก่าที่คุณแม่ช่วยสร้างสมไว้ให้ตั้งแต่วัยเด็ก กรรมจึงได้มาสนองเอาตอนอายุห้าสิบปี แต่ก็ทำเอาเกือบจะเสียคน ต้องเอาธรรมะเข้าคม ทำบุญตักบาตร อ่านแต่หนังสือธรรมะ หลังว่างจากงาน ออกกำลังกาย เมื่อมีความโกรธ จะได้นอนหลับ เพราะถ้าหันไปพึ่งสุรายาเมา กรรมย่อมกระทำเราหนักกว่าเดิม ไม่มีใครจะหลีกเลี่ยงกรรมที่ได้กระทำไว้ในอดีต นอกจากจะเบาบางลงบ้าง ถ้าเราสำนึกได้ หันมาถือศีลห้า ทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรจะดีกว่า เพื่อที่จะลดผลกรรมที่จะมาเกิดกับตัวเราและครอบครัว นี่เป็นเรื่องจริงที่ผมประสบมาสดๆร้อนๆ ผมจึงเชื่อในเรื่องกรรมใดใครก่อ